พาพี่น้องมาชมสาวเมืองสุพรรณบุรี ปีนี้มาอัดฟางครั้งแรกครับผมอยู่ที่บุรีรัมย์ เป็นผู้หญิงสวยครับผม สาวเจน โอ้ มาเลยก็ลุยงานเลยฮะ ขับคูโบต้า เอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี โอ้ สวัสดีจ้า
หาเจอด้วย
ฮะ
หาเจอด้วย
ก็มาตาม จี พี เอส นี่แหละ <laughs> มาได้กี่วันแล้วเนี่ย
มาจะเดือนหนึ่งแล้วนะแต่เพิ่งมีงาน
มาเหรอ อ๋อ
ฝนมันตก
ฝนตกด้วยเนาะ
ใช่
เอาสวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับผม เอฟ ซี สาวเจน ปีที่แล้วเนี่ยก็ได้ไปหลายก้อนเลยนะ มากี่คัน
ตอนนี้อยู่คนเดียว
อยู่คนเดียว
มาคันเดียว เดี๋ยวแท็กอะอยู่สตึก
ล้อแท็กอยู่สตึกยังไม่มานี่ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ ก็รถไถคันเดิมนะ
ใช่
อืมเฮ้ยต้องเปลี่ยนเป็นตู้แอร์แล้วมั้งรุ่นใหม่ เป็นตู้แอร์แล้วฮะ
ไม่เอา สบายเกิน
สบายเกิน
มันไม่ได้ยินเสียงหรอก
<laughs> อ๋อมันต้องฟังเสียงด้วยใช่ไหม
ใช่
อืม เอาเจน เอฟ ซี ใหม่อาจจะยังไม่รู้จักเนาะ เจนเป็นคนที่ไหน
นครถม
นครปฐมเอาไม่ใช่สุพรรณนะ
ก็ติดสุพรรณอ่ะ
ติดสุพรรณเนาะ
ใช่ถ้าพูดถึงก็คือเขตสุพรรณ
อ๋อ เจนเล็กก็นครปฐม
ใช่
อ๋อเออนครปฐมนะครับทุกคน ตอนนี้อายุเท่าไหร่นะ
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม
แก่
อ่า เอ้ยแก่ได้ยังไงยี่สิบสามเอง ยังสวยเลยครับผมนี่โสด <laughs> ยังสวยแล้วก็ยังโสดด้วยครับผมแม่ น้องเจนนี่
ยังไม่ได้งานเลยวันนี้
นี่
อืม
ทำไมอ่ะ
<laughs> ย้ายบ่อย
ย้ายบ่อยได้กี่ก้อนแล้ววันนี้
ได้ไปหกร้อยเอง
หกร้อย ก็ถ้าได้งานเนี่ยต้องกี่ก้อน
ไม่รู้เหมือนกัน
วันหนึ่งอ่ะ
เต็มที่อะ
อืม
ห้าร้อยก้อนขึ้นไปก็พอแล้ว
โอ้หกร้อยก็ถือว่าโอเคนะเออ
แต่มันไปไกลอะ
<laughs> อืมเอาใช้ตู้ของ
จอนเดีย
จอห์นเดียสามสี่สองเอ
สี่สองเอ
นะตัวนี้นะครับ ก็ รุ่นนี้ก็เห็นว่ารุ่นพวกนี้ใช้ขึ้นเครื่องอัดฟางด้วยเนาะ
ถามว่าเริ่มต้นก็มาจากพวกหนู
เหรอ
ใช่
อ๋อที่เอาขึ้นรถอัดฟางรถแท็กนะ
ใช่
อ๋อ มันใช้ดีไหมตัวนี้ ปัญหา
มันแล้วแต่คนจะชอบ
แล้วแต่คนชอบเนาะ
ใช่
อืมแต่ติดเป็นบล็อกใหญ่ใช่ไหม
บล็อกใหญ่
บล็อกใหญ่นะตัวนี้นะครับ อืม แจ๋วแจ๋ว สวยๆเลยนะครับผม บอกว่าปีหน้าให้เอาตู้แอร์บอกว่า ฟังเสียงไม่รู้ระบบการทำงานของเขานะครับ อืม ก็น่าจะเป็นอาชีพหลักแล้วนะ เรียนจบแล้วนะ เรียนจบอะไร
ปวช
ปวช เรียนสายอาชีพเลยนะ โอ้โห
สาวบัญชี
<laughs> สาวบัญชีแต่มาขับรถไถอัดฟางกลางทุ่งครับผมนี่ ไม่ธรรมดานะเก่งมากเลยครับผมเก่งเก่งเก่ง นะ โอ้โหเอา คลิปนี้ก็เป็นการต้อนรับน้องเข้ามาอยู่ที่บุรีรัมย์นะครับ อืม ก็ใครสนใจก็สามารถติดตามน้องได้นะ
ได้
ติดตามที่ไหนนะ
TikTok ก็ได้เฟซก็ได้
TikTok ชื่ออะไร
เจน เจนจิรา
เจนเจนจิรา
ภาษาอังกฤษเลย
อ๋อแล้ว TikTok อ่ะ
เหมือนกัน
เอ้ยแล้วแล้วเฟซอ่ะ
เหมือนกัน
เจนเจนจิรานะ
ภาษาอังกฤษ
ไปจีบน้องก็ได้นะ
<laughs>
<laughs> โอ้หนุ่มๆใครอยากสนใจมาช่วยขับแทนน้องมาได้เลยเด้อ อยู่ที่
หาคนอยู่เป็นเพื่อนเนี่ยปีนี้อยู่คนเดียว
ฮะ หาคนหาออยเลอร์ใช่ไหม
หาลากฟาง
อ๋อหาคนมาช่วยปัดฟางใช่ไหมโอ้โหแล้วคนเดียวเนี่ย แล้วปีที่แล้วไม่ได้มาเหรอ
<laughs> ปีนี้ขาดคนคนไม่พอ
อ๋อ
อยู่แท็กไง
เออแล้วเอาไงดีอะ
อยู่ได้
อยู่ได้นะ
แต่หน้าก็ทิ้ง
อ๋อ
ตอนนี้ยังเกี่ยวข้าวกันอยู่ด้วยไง
อ๋อ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าล้อแท็กมาก็ใกล้ๆกันก็ นะ อ่าโอ้ มาคนเดียวด้วยครับผมโสดอีกต่างหาก เอาหนุ่มๆใครจะมาช่วยน้องฟรีๆก็มาเด้อ อยู่ที่อำเภอกระสังนะครับ เบอร์โทรผมไม่ให้หรอก <laughs> เอาเดี๋ยวให้น้องอัดฟางต่อครับผมเดี๋ยวเราจะมาดู ความสามารถของเธอนะครับ กับการใช้รถแทรกเตอร์ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี อัดเจ้าจอห์นเดียร์ สามสี่สอง เอ เอาลุยลุย โอ้ ปีนี้น้องเจนใช้เดียวครับ ไม่มีออยเลอร์นะ ใครสนใจรับสมัครออยเลอร์ครับผม <laughs> แหมคล่องตัวมากครับผม ประสบการณ์ของเธอ หลายปีฮะ ดูลีลาการขับรถไถครับ ผู้ชายต้องยอมแพ้นะ ตู้อัดฟางก็คล่องดีครับผม จอห์นเดียร์สามสี่สองเอ บอกว่าไม่เอาตู้แอร์ ฟังไม่รู้เรื่อง ต้องลุยลุย โอ้ โอ้ สามล้อเลยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับผม เกิดมาเป็นผู้หญิงนี่ ไม่กินแรงผู้ชาย ทำงานได้ เท่ากัน เป็นเรื่องที่น่าชื่นชมมากครับ ฟางออกมาเป็นก้อนเลยนะ นี่ ใช้เดียวใช้เดียว โอ้ ฟางหนาๆนี่ อัดได้สบายเลย เอาโสดแห่ง เมืองนครปฐม น้องเจนคนสวย มืออาชีพครับมืออาชีพ มากด้วยความสามารถเลยครับผม เจ้าสาวคนนี้ โอ้ ซ้ายบิดขวา คนที่ไม่มีประสบการณ์นี่ ครับรอง อัดไม่เป็นแน่นอน เขาจะมีทางอัดของเขานะครับ วนไปทางไหนวนแบบไหน ไม่ให้ไปเหยียบก้อน ก้อนฟาง รถไถก็ใหม่ครับผม นี่คือเครื่องมือทำมาหากินครับ ดีกว่าไปซื้อรถที่ไม่เป็นประโยชน์นะ เอา เครื่องจักรแบบนี้ ถ้ามีลูกสาว สนใจด้านนี้เนี่ยซื้อให้เลยครับ ไม่ต้องกลัว คล่องตัวมากครับผม อาชีพนี้เรียกว่า ธุรกิจติดดาวเหมือนกันนะ คนทำน้อย ไม่ต้องไปแข่งรถเกี่ยว เกี่ยวข้าวเสร็จ อัดเลย เอา ไปทางไหนต่อ โอ้ ตามคันนาครับ ดัน อู้ อ๋อ ดันเองดันเอง <laughs> เอา เอา อย่าให้โดนกระบะพี่นะน้อง <laughs> โอ้ ไม่ใช่เรื่องเล่นนะฮะ ไม่ได้โม้ ความสามารถของเธอล้วนๆนะครับผม แม่สาวน้อยจากนครปฐม ทีมงานผู้ใหญ่เล็ก รถอัดฟางแท็กซิ่งครับผม ขอชื่นชมในความสามารถของน้องเขาหน่อยนะครับ ถามว่าคนอื่นทำได้ไหมมีนะครับ อาจจะมีนะครับแต่ก็ส่วนน้อยนะครับ ที่จะ มาทางด้านนี้นะครับ เหมือนเจ๊ป๊อปนะครับผมนี่ความสามารถของน้องเขาเลยนะครับ หลายคนอาจจะโอ้ยฉันก็ขับได้ จริงอยู่ครับผมอ่ะผมอาจจะไม่เห็นนะ ถ้าเห็นก็ชื่นชมด้วยครับผมอันนี้ก็เห็นแต่น้องเขาทำได้แล้วเราก็ ชื่นชมกับความสามารถของของเขานะครับ สาวๆวัยนี้ก็ วัยกำลังเที่ยวกำลังสนุกครับผม แต่เอาเวลา อ่า ของเขามาทำงาน เก็บเงินเก็บทองนะครับ อยู่กับแดดร้อนๆนะครับผมอยู่กับดินอยู่กับทราย อยู่กับฟางฝุ่นๆคันๆนี่แหละครับ นี่แหละครับคนไม่เลือกงานนะครับ คนอีสานบ้านเราครับผม ใครที่อยากจะเอาเป็นแบบอย่างก็ ก็เรียนเชิญได้ครับผม ไม่ใช่เป็นงานของผู้ชายครับผู้หญิงก็ทำได้ครับผมนะขอให้มีความตั้งใจอยากได้อยากมีอยากเป็นนะครับ ผู้ชายแทบจะง้อผู้หญิงแล้วทุกวันนี้นะครับผมนะอ้าวยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยครับ ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมสวัสดีครับ